นั่งแบบเบาสบาย อย่าเกร็ง แต่ต้องนั่งตัวตรงหลังตรง แล้วก็มีความตั้งมั่น ตั้งใจในการที่เราจะปฏิบัติ ในการที่เราจะทำสมาธิถวายบูชา เพื่อเปิดทางให้กับชีวิตเรา เพื่อเปิดทางแห่งความสำเร็จในชีวิต ในหน้าที่การงาน หรือว่าการเงิน หรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคให้ชีวิตเราดีขึ้น เราปลดเปลื้องความทุกข์ในใจ และเราแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร ขอให้มีความตั้งใจ และตั้งมั่นในขณะนี้ กำหนดจิตตรงกลางระหว่างคิ้ว นับตัวเลขช้าๆตามแม่ในใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อนคลาย นับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ นับเองในใจไปเรื่อยๆ จิตตั้งมั่นในการนับตัวเลข ไม่ให้คิดไปที่ใด วางทุกสิ่งทุกอย่าง วางความคิดกังวล ความที่เรามีความทุกข์ เราปลดเปลื้องอำนาจแห่งความทุกข์ออกไป ไม่คิด จิตตั้งมั่นในการปฏิบัติ นั่งตัวตรงหลังตรง กำหนดรู้ นับตัวเลขไปเรื่อยๆ เมื่อจบครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง เราก็เริ่มต้นใหม่ จิตเราจะตั้งมั่นอยู่ในการนับตัวเลข เราจะมีความตั้งมั่น และตั้งใจในการปฏิบัติ วางจิตตนเอง และรู้ว่าขณะนี้ เรานั่งสมาธิ ขา ตึงเกินไปไหม ปวดไหม เมื่อยไหม เจ็บไหม คันไหม รู้สึกตัวไหม เรารู้สึกตัวนะ กำหนดไปให้ดี และตั้งจิตคิดตาม ขออาราธนาศีลห้า ในการปฏิบัติ เปิดจิตเปิดใจ ในการทำความดีในวันนี้ เพื่อเปิดทางให้ความสุขกับชีวิตในทุกๆด้าน ศีลห้าข้อ ขออาราธนา ขอตั้งใจ ตั้งจิต อยู่ในจิตวิญญาณ ณ ขณะนี้ ศีลข้อหนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์ สอง ห้ามลักทรัพย์ สาม ห้ามผิดกาเม สี่ ห้ามพูดจาโกหกเพ้อเจ้อ ห้า ห้ามดื่มสุรา หรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติดของมึนเมาทุกชนิด ณ เวลานี้ลูกขอรับศีลห้าในการปฏิบัติบูชา ถวายบูชา พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ถวายทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ ที่แห่งนี้ และเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองลูก ขอน้อมถวายบูชา การตั้งจิตกรรมฐาน ทำสมาธิ บวชใจ ในการที่จะเรียกว่าชดใช้กรรมให้กับตัวเอง ปลดหนี้กรรมให้กับตัวเราเอง กรรมฐาน การปฏิบัติ การฝึกจิตตนเองนั้น เมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องมีศีลก่อนที่จะภาวนา และขอให้ตั้งมั่นในการที่เรามีศรัทธา ในการทำความดีณขณะนี้ ไม่ให้จิตรั่ว ไม่ให้มีสิ่งใดมาแทรกซ้อน เรียกว่าอกุศล เอาอกุศลออกไป ความคิดลบ ความกังวล ความหมองใจ ขุ่นใจ เรียกว่าทำให้เราไม่สบายใจ ความกังวล เอาออกไปให้หมด อคติ ความคิดลบ คิดร้าย ความคิดที่กังวลอยู่ กังวลเรื่องงาน กังวลเรื่องใดๆ เอามันออกไปซะ แล้วขอให้จิตเรานั้นคิดในฝั่งที่เป็นความสุข ฉันจะมีความสุขด้านใด หลังจากนี้การปฏิบัติจิตเราขอให้ปลูกความดีงาม ปลูกความสุขให้กับเรา เชื่อมั่นในความดี เชื่อมั่นในการที่เราปฏิบัติ เชื่อมั่นในสิ่งที่พระมารดาสอน เชื่อมั่นในสิ่งที่เราจะ ภาวนาได้สำเร็จ และเชื่อมั่นว่าชีวิตเราจะดีขึ้น การเงินดีขึ้น การงานดีขึ้น ความรักดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น รอบด้าน รู้ในความเป็นจริง รู้ในสิ่งที่เราทำความดี เชื่อมั่นในความดี คิดดี จิตดีเปิด เกิดในสิ่งที่เป็นจริง เพราะฉะนั้นแล้วความกังวลจนเอาออกไป และปลูกจิตที่ดีให้กับตัวเรา ว่าเราจะผ่านพ้น และประสบความสำเร็จในธุรกิจการงาน เชื่อมั่น ปลูกจิตที่ดี ให้กับตัวเอง อำนาจแห่งความดี อำนาจแห่งความสุข จะปรากฏในตัวเจ้า ขอพลังตรงนี้ปรากฏ และเปิดทางให้กับเจ้า ตั้งใจปฏิบัติและมีสติรู้เมื่อนั่งไปถ้ามีอาการสั่นหรืออาการอะไรเกิดขึ้นกับเราให้รู้ และพิจารณา บาบาเกชบารีหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ